After Party งานแต่งแต้วณฐพรเจ้าสาวป้ายแดงชุดเซ็กซี่บาดใจเจ้าบ่าวประไนพรประภาสุดๆ งานแต่งของแต้วณฐพรกับประไนพรประภาหลังตอนเช้าได้ทำพิธีตามแบบประเพณีไทย และช่วงบ่ายเป็นงานให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน และในช่วงเย็นเป็นงาน After Party ที่เจ้าสาว และเจ้าบ่าวป้ายแดงต่างขอสนุกครื้นเครง joy ๆกับเพื่อนทุกคนที่อยู่ในงาน ต้องบอกว่าเป็น After Party ที่มันมาก เพราะมีนักร้องอย่างป๊อตโมเดิร์นด็อก น้อยวงพรูและสบายๆไปกับโตศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์ที่แฟนๆ ต่างอยากเห็นคือชุด After Party ของเจ้าสาวแต้วณฐพร และเธอก็สวยสมมงสมฐานะสะใภ้หมื่นล้านที่สุด และชุดนี้นอกจากจะเซ็กซี่บาดใจแล้วยังพิเศษสุดๆ อีกด้วยเป็นชุดจากแบรนด์ดิเซทำขึ้นมาพิเศษฟิตพอดีตัวแป๊ะๆสำหรับเจ้าสาวโดยเฉพาะ Dress After Party คริสตัลมาคราเม่จากดิเซดิเซ Official กับความน่ารักขี้เล่น และเซ็กซี่ของเจ้าสาวแต้วณฐพร TWWN ความวีวับของคริสตัลเมื่อนำมาผสานกับศิลปะการถักเชือกมาคราเม่แมคเครเมสู่เทคนิค signature ของแบรนด์อย่างคริสตัลมาคราเม่หรือการถักเชือกด้วยมือ โดยไม่ใช้เข็มหรืออุปกรณ์ใด ๆ ทั้งนี้ออมดิษยาดิซิดิสเผยว่าเดรสชุดนี้สร้างสรรค์ขึ้นจากบุคลิกของสาวแต้วที่มีทั้งความน่ารักขี้เล่นประกอบเป็นชุด After Party จึงสอดแทรกความสนุกไว้ใน silhouette ของชุด โดยนำคริสตัลมาคราเม่ที่ถักทอ เป็นลวดลายมาเย็บบนผ้าซาตินเชือกแต่ละเส้นประสานกันเป็นเดรสสั้นดีไซน์หรูแต่งระบายที่ชายกระโปรงเพิ่มกิมมิคด้วยถุงมือปักคริสตัลและคทาขนาดนกกระจอกเทศประดับคริสตัลเรียกว่า เป็นเดรสที่มีทั้งความอ่อนหวานหรู และเซ็กซี่ในเวลาเดียวกันเตอนูดิเซดิเซคัลเชอร์ชุดนี้เป็น made to measure ทำขึ้นมาพิเศษฟิตพอดีตัวแป๊ะๆสำหรับเจ้าสาว และชุดนี้บอกมีเฉลยอยู่ที่ 6 หลักสวยงาม และเซ็กซี่ขี้เล่นเหมาะสมกับเจ้าสาวจริง ๆ